อดีตที่ล่วงเลยลำนำที่เคยขับขานโอบล้อมดวงใจของสองเราให้ผูกพันด้วยรัก และเธอเป็นเช่นนั้น นานเท่านาน เสียงเพลงในวันวานดังก้องพื้นฟ้าตระการตราบจนแผ่นน้ำจนชั่วการในวันที่ฉันลาละทิ้งโลกไว้เบื้องหลังหากแม้ดวงใจของฉันยังคงขับกล่อมเพลงรักคือเพลงแห่งชีวิตที่งดงาม สิ้นเสียงจากก้องกังวานจะรึกตรึงตรานานเท่านานไม่เลือนหาย ตราบชีพวายชั่วนิจนิรันดร์
นี่หรือเอ้ยนั่นยานเกาะยานเรือเหาะฮิลดากาเด้ที่3ของท่านซิดนี่นะ สงสัยจะมาช่วยเราแน่ เอ้าลุงซิด ขอบคุณสวรรค์ทุกคนปลอดภัย เดี๋ยวรีบกระโดดเข้าสิเราไม่มีเวลาเหลือแล้วนะก็แกวก ลาก่อนนะซีดานเสียงปริศนามาส่งมาถึงซีดานนะ ซีดานก็เจ็บใจนะบ้าจริงเชียว เป็นนั้นแหละซีดาน นี่เธอไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะตามไปทีหลังอ่ะ พอดีฉันมีบางอย่างที่จะต้องทำ อะไรเหรอ คือเขายังมีชีวิตอยู่ เป็นไปไม่ได้ ซีดานนี่นายมูทำอะไรดีนะฮะ ไตเนอร์ ฝากดูแลแดกเกอร์ด้วยนะ แกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงซีดาน คูจายังมีชีวิตอยู่ ฉันน่ะทิ้งหมอนั่นไม่ได้หรอก โอ้ยแกนี่มันบ้าชัดๆเพราะว่าแกมาจากดาวดวงเดียวกัน มันไม่จำเป็นจะต้อง ไม่นั่นไม่ใช่เหตุผลหรอก ไม่เอาน่าซีดาน ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ ก็เพราะว่า เขาก็คง คือก็เพราะว่าถ้าเกิดเราสลับตัวกันหมายถึงว่าถ้าซีดานเป็นคู่จาเนี่ยซีดานก็คงจะทำแบบคู่จานั่นแหละคือเหมือนซีดานจะเข้าใจความรู้สึกคู่จาว่าทำไมคู่จาถึงรู้สึกแบบนี้ทำทุกอย่างแบบนี้ถ้าสลับตัวกันเนี่ยก็คงซีดานก็คงจะทำแบบเดียวกันก็คือจะคลุ้มคลั่งทำนู่นทำนี่แบบคู่จานะครับแล้วก็คู่จาก็คงจะมาช่วยซีดานเหมือนกันประมาณนั้นนะครับ คือฝรั่งเนี่ยเหมือนกับแบบ ถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยฝรั่งเขาจะ ใช้คำว่าแบบ เอา รองเท้าเขามาใส่นะถ้าเกิดแปล สำนวนฝรั่งนะครับ หมายถึงว่าถ้าสลับสถานการณ์กันนะครับสลับตัวกันเนี่ยสลับสถานการณ์กันเนี่ยเขาจะ ภาษาฝรั่งเขาจะได้ใช้คำว่าแบบ wear his shoe ก็คือเป็นแบบ สลับรองเท้ากันนะ วลีของฝรั่งเป็นประมาณนั้นนะครับ สำนวนฝรั่งนะครับ ซีดานก็บอกว่าถ้าซีดานสลับตัวกับคู่จานะครับ ซีดานก็คงจะไปสู้กับ ทุกๆคนเหมือนกัน แล้วก็จะทำลายโลกไกอาเหมือนกันนะครับ ซีดานก็บอกว่ารู้นะว่าทุกอย่างมันฟัง ดูบ้าๆเนี่ย สิ่งที่เขาพูดเนี่ยฟังดูเหมือนมันบ้า แล้วก็เสียสตินะแต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันต้องทำแบบนี้ วีน่าก็บอกว่า ซีดานไม่ได้บ้าหรอก เพราะว่าที่ซีดานจะไปช่วยคุจาเนี่ย ไม่ใช่ซีดานไม่ได้บ้าหรอกแต่ว่าที่ซีดานจะไปช่วยคุจามันก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีนะมันอันตรายมากเลย ซีดานก็บอกว่าแต่ เรา ฉันเนี่ยก็ไม่สามารถทิ้งเขาไว้หรอก ฉันเนี่ย คงใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดยลำพังไม่ได้ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าทิ้ง คุจาไว้ ต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ยซีดานก็คง ลำบากใจในการใช้ชีวิตต่อไปใช้ชีวิตไปก็คือรู้สึกผิดประมาณนั้นนะโทษตัวเองตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วซีดานก็บอกว่า เดี๋ยวฉันจะไปช่วยคุจานะครับ มีการบอกว่ามีการสปอยเกิดขึ้นผมก็จะลบให้หมด ไตเนอร์ก็บอกว่าแกเนี่ยกำลังตัดสินใจผิดอย่างใหญ่หลวง ก็คงจะอย่างนั้นนะ แต่ว่า บางทีเนี่ยเราก็ต้องมีการตัดสินใจแบบนั้นบ้างในครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งครั้งเนี้ย ฉันจะต้องตัดสินใจเพื่อตัวฉันเองด้วยตัวฉันเอง ถึงเวลาแล้วล่ะ ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับมันเหมือนกับตอนที่วีวีพยายามที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว ที่จะต้องค้นหาว่าตัวของวีวีเองเนี่ยคือใครกันแน่ นั่นคือการตัดสินใจครั้งใหญ่ของวีวี วีวีก็บอกว่า คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่า ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ยากอะไร นั่นน่ะคือสิ่งที่เธอคิด แต่ว่า ถ้าฉันน่ะเป็นวีวีฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ซึ่งวีวีอ่ะเป็นคนที่สอนให้ฉันน่ะ แบบพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่าง อะไรล่ะ อย่าง ไม่ เล่นๆ ไปวันๆเนี่ยนะครับเริ่มใช้ชีวิตแบบ มีจริงจังในชีวิตอะไรแบบนี้นะครับเห็นคุณค่าของชีวิตนะฮะ เฟย่าก็บอกว่า ฟังดูแล้วเนี่ยนายก็คงไม่เปลี่ยนใจนะซีดาน โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะไปด้วยแล้วกันนะซีดาน ไตเนอร์ก็บอกว่าตามหลักของอัศวินด้วยเกียรติของอัศวินเนี่ยจำเป็นจะต้องช่วยสหายเคียงข้างในเวลาที่คับขันนี่ดังนั้นสไตเนอร์ก็จะไปด้วยเช่นกัน ซีดานก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนใจเย็นอย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้มันเป็นการตัดสินใจของฉัน ดังนั้นเนี่ยก็ทุกคนก็อย่าเข้ามารบกวนนะ แล้วก็สักวันหนึ่งพวกนายทุกคนเนี่ยก็ต้องมีการตัดสินใจครั้งใหญ่แบบนี้เหมือนกัน อย่างหนึ่งอ่ะ พวกนายเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญที่ต้องคอยดูแลนะเช่นอาณาจักรเบอร์มิเซียของเฟย่าอาณาจักรอเล็กซานเดรียของเจ้าหญิงการเน็ตและก็สไตเนอร์ เฟย่าก็บอกว่า นี่ ครั้งหนึ่งในชีวิตของนายเนี่ยนายจะแบบ ทำตามแบบ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองหน่อยไม่ได้เลยไงซื่อสัตย์ต่อจิตใจตัวเองหน่อยไม่ได้เลยไง ซีดานบอกว่าขอโทษทีนะ อามารันก็บอกว่า ข้าเนี่ยก็ไม่สามารถจะเดินหนีไปเฉยๆหรอกเพราะนั่นมันฝืนธรรมชาติของตัวข้า ว่าไงนะ แกเนี่ย simpleton นี่แปลว่าอะไรวะ simpleton จะแปลว่าอะไรดี ตัน แกเนี่ยมันช่างมันแปลว่าคนโง่หรือคนเซ่อเนี่ยนะแกเนี่ยมันซื่อซ่าจริงเลยนะ อามารัน บอกซีดานะ ช่างเหอะเอาทุกคน ผมไม่มีประโยชน์ที่จะมา ห้ามไอ้ หมอนี่เจ้าทึมนี่หรอกนะ เฮ้ยแล้วทุกคนมัวทำอะไรอยู่เล่า รีบขึ้นเรือเหาะไปสิ เอาละทุกคน ปล่อยหมอนี่ไว้นี่แหละแล้วก็ออกไปจากที่นี่กันเถอะ หมอนี่ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเจ้าอามารันเอาละได้ยินหมอนั่นแล้วนี่ รีบหนีออกไปก่อนที่จะสายเกินไป ซีดาน ฉันชอบเธอนะ เธอรีบกลับมาล่ะนี่เอโกะก็รีบสารภาพความในใจเลยไม่ไว้หน้าทุกคนเจ้าหญิงการนงการเนี่ยไม่ไว้หน้าเลยนะ แล้วก็รีบวิ่งหนีแจ้นไปเลยนะ ฟีน่าก็บอกว่า ซีดาน ฟีน่าอยากกินอาหารที่แปลกๆอีกมากมายนะ ฟีน่ายังหิวอยู่นะเนี่ยยังไม่อิ่มเลยแหมกินมาทั้งเกมนี่ยังไม่อิ่มเลย ยังไงก็ ซีดานก็รีบกลับมา พาฟีน่าไปกินอาหารอร่อยๆอีกนะ ไปละ พระยาบอกว่า ฉันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะทำแบบนี้นะซีดานนายเปลี่ยนไปเยอะเลย เอาละ ไว้เจอกันอีกนะ วิวีก็บอกว่า ซีดานฮะ คือ คุณน่ะสอนผมให้รู้จัก บทเรียนในชีวิตมากมายขอบคุณนะฮะ ซีดาน เจ้าหญิงขอรับเราต้องรีบไปนะขอรับ แดกเกอร์หมายถึง อะไรนะฝ่าบาท นึกนานแดกเกอร์ไม่ใช่ต้องเรียกว่าฝ่าบาทสิ การ แผนลักพาตัวของพวกเราน่ะ สิ้นสุดอยู่ที่ตรงนี้ ตอนนี้หม่อมฉันไม่สามารถพาพระองค์ไปได้อีกต่อไปแล้ว ยังไงหม่อมฉันก็ ขอประทานอภัยที่ ทำอะไรที่เห็นแก่ตัว สไตเนอร์ก็ทำเป็นแบบไม่ฟังนะครับทำเป็นไม่ฟังเนี่ย เดินออกมาหันหลังให้ครับ แดกเกอร์ก็บอกว่าไม่นะ เธอไม่ได้เห็นแก่ตัวหรอกซีดาน เธอได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับพวกเรา ถ้าเกิดไม่ใช่ได้เธอ บางทีพวกเราอาจจะไม่มีความหมายในการใช้ชีวิตอยู่ก็ได้
クポクポ。
คือขอบคุณมากครับที่กดติดตามคือหมายถึงว่าพวกเราอาจจะไม่รู้ว่าใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร ความหมายของการใช้ชีวิตเนี่ยมันคือเป็น จะเรียกว่าเป็นธีมหลักก็ได้นะครับของภาคนี้ว่าทุกๆตัวละครเนี่ยเขาจะต้อง เดินทางกับซีดานเพื่อจะค้นหาว่าชีวิตของเขามีจุดมุ่งหมายในชีวิตคืออะไรซึ่งแต่ละตัวละคร ก็คือมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็รวมถึงเสียงเพลงของเพลงประกอบประจำภาคนี้ที่ชื่อว่า Melody of Life ก็คือถ้าแปลตรงตัว Melody ก็คือเสียงดนตรีเสียงเพลงใช่ไหม of Life ก็คือของชีวิตก็คือ เสียงดนตรีของชีวิตเสียงเพลงแห่งชีวิตนั่นเองก็เป็นการค้นหาว่า ตกลงเราใช้ชีวิตเนี่ยเราเพื่อจุดประสงค์อะไรวะให้เราตั้งคำถามกับตัวเองครับแล้วผู้เล่นเราเนี่ยก็คงจะต้อง ตั้งคำถามกับตัวเองเช่นกันว่า ในชีวิตจริงเนี่ยเราใช้ชีวิตเพื่ออะไรวะมีจุดมุ่งหมายหรือเปล่า มีปรัชญาของตัวเองหรือเปล่าว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนยังไง แดกเกอร์ก็บอกว่า ตอนที่ฉันอยู่กับเธอเนี่ยฉันได้เห็นโลกกว้างมากมายแล้วก็ได้เจอกับผู้คนมากมายด้วย เราเจอกับความยากลำบากมาด้วยกัน เราเผชิญความยากลำบากมาด้วยกัน แล้วก็ สุดท้าย ฉันก็รู้แล้วล่ะเราก็รู้แล้วล่ะว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านผู้ชมบอกว่า Melody of Life น่าจะแปลว่าท่วงทำนองของชีวิตหรือทำนองของชีวิตมากกว่าก็ประมาณนั้นนะ แดกเกอร์ก็บอกว่าน่าเสียดายจังไม่ใช่ โชคดีจังที่โชคดีมากที่เราได้เจอกับเธอ แล้วก็ การเดินทางครั้งนี้เราจะไม่มีวันลืมเด็ดขาดเลย ขอบคุณนะซีดาน แต่สัญญากับฉันได้ไหม ว่า จะกลับมาหาฉันจะกลับมาว่าเธอจะกลับมานะฮะ ก็ซีดานก็ไม่ได้ตอบกลับแต่ก็โค้งคำนับนั่นเอง คุจา นี่นายได้ยินฉันหรือเปล่านี่ฉันจะกำลังจะไปช่วยนายแล้วนะ คุจาก็แบบเหมือนกับแบบสื่อสารกับซีดานผ่านทางจิตนะครับบอกว่านายไม่ต้องมาช่วยฉันหรอก ตอนเนี้ยมันยังพอมีเวลา ลืมฉันซะเถอะ ลืมเรื่องมาช่วยฉันเถอะแล้วก็รีบไปซะ เงียบเถอะนะ แกนายอยู่ไหนก็อยู่นั่นแหละนะอย่าหนีไปไหน ฉันเนี่ยไม่เข้าใจนายจริงๆ โอเค เอาแล้วนะ นึกว่า จุดตรงคุจาอย่างเท่แล้วก็ตกลงมาดังแอก พี่ดานบอกว่า โอ้ยโชคดีนะเรายังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ตาย เมื่อกี้เนี่ยมันบ้าระห่ำชะมัดเลย สุดท้ายต้องวิ่งกลับไป <laughs> วิ่งกลับไปหาคุจาเอ้ยคุจา นายโอเคหรือเปล่า สีดานเหรอ นี่นายมาทำอะไรที่นี่ แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันบอกแล้วว่าให้แกไปซะ นายก็คงทำแบบเดียวกันไม่ใช่เหรอถ้าฉันกำลังจะตายอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสลับตัวกันเนี่ย กูจาก็ไม่ตอบอะไรนะ ช่างเหอะ แล้ว พรรคพวกของแกเนี่ย หนีไปหมดหรือยัง ใช่หนีไปหมดแล้วแหละ ซึ่ง ฉันก็รู้นะว่าแกเนี่ยมีส่วนที่ทำให้พรรคพวกหนีไปได้ พวกของเราปลอดภัยอะไรแบบนี้นะ คือซีดานก็รู้สึกว่าที่พวกเราปลอดภัยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคูจา คอยช่วยอยู่ข้างหลังนะฮะ คูจาก็บอกว่า ข้าดีใจนะที่พวกนั้นหนีไปได้หนีไปอย่างปลอดภัยนะ ใช่ แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องหนีด้วย คูจาก็ไม่ตอบอะไร คูจาก็บอกว่าข้าเนี่ย ไม่ดีพอที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ท่านนึกถึงสิ่งที่เคยทำมา คืออารมณ์คล้ายๆเบจิต้ากับโงกุลยังไงก็ไม่รู้นะฮะมีการพูดเมื่อกี้ท่านผู้ชมบอกว่ามันคล้ายๆกับชาวไซย่าในเรื่องคล้ายๆกับดราก้อนบอลชาวไซย่าอะไรแบบนี้ถูกสร้างมาไม่ใช่ถูกสร้างมา ก็คือเนี่ยนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวกูจาคล้ายๆกับเบจิต้ายังไงก็ไม่รู้นะส่วน นู่นก็เหมือนกับโงกุลเนี่ย กูจาบอกว่าข้าเนี่ย เป็นสิ่งที่ ไร้ค่าไร้ประโยชน์ในโลกใบนี้ ซีดานก็บอกว่าไม่มีใครไร้ค่าหรือว่าไร้ประโยชน์แบบนั้นหรอก ซึ่ง นายอ่ะช่วยพวกเราหนีออกมาจำได้ไหมช่วยพวกเราให้หนีออกมาอย่างปลอดภัยจำได้ไหม กูจาก็ไม่ตอบอะไรดีครับ หลังจากที่พวกแกเนี่ยจัดการกับข้า ข้าก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไร คือเหมือนกับแบบไม่มีอะไรที่จะเสียอีกแล้วนะ ข้าก็ตอนนั้นเนี่ยช่วงวินาทีนั้นข้าก็รู้ความหมาย ของการมีชีวิตอยู่ คือ คิดได้ในวินาทีสุดท้ายว่างั้นนะครับ กูจาบอกว่าแต่วินาทีนั้นที่ข้าคิดได้ มันก็คง ข้าคิดว่ามันคงสายเกินไปแล้วล่ะ เอา เฮ้ย เดี๋ยวสิ แกเนี่ยอย่ามีหน้ามาตายต่อหน้าฉันนะ ทันใดนั้นเองนะฮะป่าแห่งอีฟ้าก็คลุ้มคลั่ง และแล้ว ซีดานก็ อ้าวมีคำพูดขึ้นมานะครับว่าคุจา สิ่งที่เธอทำน่ะมันผิดนะไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครพูดนะแต่ว่า สิ่งที่เธอทำเนี่ย ก็ทำให้พวกเรามีอยู่อย่างหนึ่งก็คือความหวัง พวกเราอ่ะถูกสร้างมาด้วยเหตุผลที่ผิด แต่ว่า มีเธอคนเดียว เดี๋ยวนะ สต็อปก็ไม่ได้ คือคุ เอาแปลไม่ทันเดี๋ยวดิ คือคุจาทำให้เรารู้ว่าถึงแม้เราจะถูกสร้างมาผิดๆเนี่ย